เมื่อพระองค์เดินจากชนะมาแล้ว ได้ประทับพักแรมอยู่ที่ป่ามะม่วง ไม่ได้เสวยพระกรยาหารตลอดเจ็ดวัน ครั้นถึงวันที่แปด จึงเสด็จออกจากป่ามะม่วง เข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ชาวเมืองทั้งหลายได้เห็นพระองค์แตกต่างจากนักบวชทั่วไป เพราะมีพระสิริโฉมงดงาม บุคลิกสงบเงียบน่าเลื่อมใส
โอ้
นั่นนั่นเห็นเห็นไหมนั่นนั่นนั่น
โอ้ ช่างงามเหลือเกิน
โอ้เทวดาหรือเปล่านั่นน่ะ
ดูพระรูปนั้นสิ โอ้โห
ดูสินั่นนะ
ผิวพรรณงามเหลือเกินนะ
เห็นไหม
งดงามเหลืองอลามเปล่งปลั่งน่าดูเลยนะน่ะ
เอามาทางนี้สิดูสิ
ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่
ต่างพากันชื่นชม และพูดคุยต่อๆกันไปว่า งามเปรียบดั่งเทพจากสวรรค์ เสด็จลงมาปรากฏให้มนุษย์ได้ชม เมื่อบิณฑบาตได้อาหารพอประมาณแล้ว จึงเสด็จกลับ ประทับนั่งพิจารณาอาหารในบาตรที่ผู้คนใส่มาปะปนกันหลายอย่าง จนไม่น่าเสวย
เมื่อก่อน เคยเสวยแต่อาหารที่ปรุงอย่างประณีตและเลิศรส เมื่อออกบวชเป็นบรรพชิต แสวงหาสัจธรรมแล้วจะมัวเลือกอาหารไปทำไมกัน อาหารนี้เป็นเพียงปัจจัยปรุงแต่งเพื่อเลี้ยงชีพเท่านั้น
ฝ่ายพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์ผู้ครองกรุงราชคฤห์ เมื่อได้รับทราบคำกราบทูลจากราชบุรุษ ที่ให้ติดตามสะกดรอยบรรพชิต ที่ชาวเมืองต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่า มีรูปลักษณะงาม ประหนึ่งเทพยดาแล้ว จึงเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง ก็ได้เห็นอริยบทอันสงบงดงาม จนเกิดความเลื่อมใส พอได้สนทนาก็ยิ่งทรงปลาบปลื้มพระทัยเป็นอย่างมาก แต่ด้วยยังทรงมีข้อกังขาว่า เจ้าชายสิทธัตถะ คงจะทรงพิพาทกับพระประยูรญาติด้วยเรื่องราชสมบัติ เป็นเหตุให้เสด็จออกบวช จึงเชื้อเชิญให้เสวยราชสมบัติ แต่พระมหาบุรุษทรงปฏิเสธ ด้วยทรงสละราชสมบัติออกบวชครั้งนี้ เพื่อค้นหาทางแห่งการพ้นทุกข์
ท่านมีความมุ่งมั่นเช่นนี้ เราเชื่อว่าท่านจะต้องได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแน่นอน และเมื่อใดที่บรรลุแล้ว ขอให้ได้เสด็จมาแสดงธรรมโปรดเราและชาวกรุงราชคฤห์ด้วยเถิด
พระมหาบุรุษได้เสด็จไปยังสำนักอาฬารดาบสกาลามโคต เพื่อศึกษาวิชาและข้อปฏิบัติ เพียงไม่นานก็สำเร็จสิ้นความรู้ของอาฬารดาบส จึงได้อำลาไปศึกษาต่อยังสำนักของอุทกดาบสรามบุตร จนสิ้นความรู้ของอุทกดาบสรามบุตรอีก และเมื่อถามถึงธรรมวิเศษที่ยิ่งไปกว่านั้น อุทกดาบส ก็ไม่สามารถบอกได้ และตั้งให้พระมหาบุรุษอยู่ในฐานะอาจารย์เทียบเท่ากับตนเอง เมื่อพระมหาบุรุษทรงเห็นว่าวิชาที่ศึกษานั้น ไม่ใช่หนทางให้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่พระองค์แสวงหา จึงขอลาเพื่อค้นหาธรรมวิเศษต่อไป พระมหาบุรุษเสด็จบรรลุถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ทรงพิจารณาเห็นแนวป่าร่มรื่น มีแม่น้ำไหลผ่าน และอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก เหมาะที่จะใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญเพียร จึงประทับอยู่ณที่นั่นเอง